เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่หัวใจยังเต้นอยู่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Genji Hakuryuu นะครับในเกม Rebirth Raycity นะครับและคลิปนี้สนับสนุนโดยนะครับ Rebirth Raycity เองนะครับผม มา วันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะสิ่งที่เราจะมาทำกันก็คือเปิดแคปนะครับ เจ้าแคป CapsuleBlueShape นะครับเปิดทั้งหมด222ลูกนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเลข222มันดูดีนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องจดเงินเราก่อนนะว่าเรามีเท่าไหร่ตอนนี้เรามี916ผมจะตีเป็น 917M แล้วกันนะ 917M จดไว้ในกระดาษนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดการไล่เรียงกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวก็ที่เหลือนะฮะว่าเอาไปเก็บไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวลกเดี๋ยวจะลกละ ขอสัก20ขอสัก100ลูกแรกก่อนนะฮะแล้วเศษที่เหลือ100ลูกแรกกับเศษที่เหลือแล้วค่อยมี100ลูก2นะ ฮะ ผมจะเปิด111แล้วก็อีก101โอเค ตามนั้น ทีนี้นะครับเจ้า CapsuleBlueShape อ่ะเขาเปิดหาอะไรนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้สิ่งที่เขาจะเปิดหาก็คือนี่เลยครับ ลายที่เอาไว้แต่งกับ เซต ESF 22นะครับนั่นก็คือลาย Racer GT 13นะครับ นี่คือสีสูตรมันนะครับ ดำขาวแดงนะครับพอแต่งออกมากับเจ้าตัว ESF 22แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะฝากระโปรงจะมีเลข13ที่ชัดเจน แล้วก็มีเลข13ข้างรถนะครับลายนี้คุมทั้งคันนะครับลายนี้คุมทั้งคันผมถอดโคโดก็ได้ นะถอดโคโดแล้วนะแต่ยังไม่มีลายแบบพวกนกออกมาแทรกนะครับเป็นลายคุมทั้งคันนะครับสำหรับเจ้าตัว Racer GT 13ณปัจจุบันตั้งแต่แคปอัปเดตมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วณปัจจุบัน ในเซิร์ฟเวอร์มีแค่ลายเดียวเท่านั้น นะครับสำหรับเจ้าตัวลายที่มาจาก CapsuleBlueShape ตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะ Blue Shape มันไม่มีหวอเขาเปิดเอาอะไรกันได้รู้ความจริงแล้วว่าอ๋อมันมีลาย rare ตามข้อมูลที่ได้มานะครับจากคนที่อยากได้เขาบอกว่าสมัยก่อนนั้นน่ะลายแบบเนี้ยมีแค่3ลายในเซิร์ฟ สมัยแบบยุคแรกเริ่มเลยนะกับ Raycity ลายนี้เป็นลายที่ rare มากมีแค่3ในเซิร์ฟเวอร์สมัยคนที่เล่นเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นการไม่เสียเวลาแล้วเรามาเปิดกันเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว CapsuleBlueShape นะฮะ มืดๆหน่อยขอมืดๆหน่อย เราต้องหาเหลี่ยมวังหลบ ซุ่มหลังวัง <laughs> เอามา เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยนะฮะจะได้รู้ว่ามีอะไรในแคปซูลนี้นะฮะ มาลูกแรก ไปเลยครับ ป้าบ 550,000มาต่อ 550,000ไปเรื่อยๆรถไหลรถไหลรถไหลยิ่งเปิดรถยิ่งไหล5 ล้านปะ อุ้ย5 ล้านออก1 ล้านออก เราจะมาดูว่า10ลูกแรกนั้นได้อะไรนะฮะโอ้มีล้อ SF ไว้ โอเค อีก10ลูกนะฮะไปกันเร็วๆเลย 550,000มา1 ล้านเป็นฟิล์ม Existing เหรอ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาจะดีหรือเปล่า ถ้าใส่แล้วหน้าตาดีนี่ก็เอาเรื่องเลย วับ วับ บับ อู้ อุ๊ยอะไรไม่รู้อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอดูของแต่งสักนิดนึงนะฮะ ลงถนนดีกว่า <laughs> รถมันหมุน ขออนุญาตดูล้อนะฮะ ล้ออะไรอ่ะ เป็นล้อใหญ่ ออกแดดเหมือนเดิมอุตส่าห์จะจอดเปิดในร่มๆเงียบๆเป็นล้อแบบนี้เผื่อใครสนใจนะครับถูกใจล้อนี้ ก็เป็นได้นะส่วนป้ายทะเบียนไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษ แค่ป้ายทะเบียนลายแบบลูกไฟลูกไฟหน่อย ส่วนฟิล์มจะเป็นอ๋อนี่ใส่สีได้ไหม ใส่สีได้ J2M Existing โอเค เข้าใจได้ หลังคา ไม่น่ามีอะไรพิเศษ โอเค ฉะนั้นขออนุญาตสแต็กของสักนิดนึงนะครับ เราจะดูว่าเราจะได้เครื่องตีบวกกี่อันนะฮะไปอีก10ลูก ไปครับ1,550,000มา1 ล้าน ได้1 ล้านรัวๆ550,000โอ้โห อือหือ ขอสัก10 ล้านได้ไหมมีทั้ง 200M ไม่ใช่เหรอ โอ้โหใบคูณเน้นๆอือหือ เฮ้ย ต้องรีบเปิดครับต้องรีบเปิดหลอกระบบหลอกระบบ หลอกระบบหลอกระบบ หลอกระบบ อุ้ยนก <laughs> เอาเรื่อง อุ้ยล้อใหม่เดี๋ยวค่อยดูขอเปิดให้ครบก่อน โอ้ยได้ใบคูณมา1ชุด ใบคูณจะไปชุด2หรือไม่ อร่ ย ป้ายฟิล์มกล่อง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  ของแต่งรถหลุดมานิดหน่อยรู้มาแบตเตอรี่ Blue Metal อ๋อคล้ายๆไอ้นี่ดิ หน้าตาเหมือนไอ้นี่เลยไอ้ TE37 Dark Wolf อะแต่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเพราะ Dark Wolf มันจะออกเป็นสีส้มๆอันนี้เป็นสีฟ้า เผื่อใครสนใจนะครับ <laughs> หลังคาเป็นนก เอาไปเนียนใส่กับนกไฟคู่เหรอใส่นกไฟแต่งสองใส่อันนี้แต่งหนึ่ง หรือใส่อันนี้คนใส่นกไฟแล้วเอานกอันนี้ทับอีกทีเหรอ มาอีก10ลูกครับผม ไป ไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยฟิล์มอะไรอะ หมวกอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วตามสภาพ อุ้ย5 ล้าน อุ้ยอุ้ยล้อใหม่ ล้อเขียวมาเลย แล้วแต่คนชอบนะฮะ ขัดความชอบใครไม่ได้ โอเคประมาณนี้สำหรับ100ลูกแรกนะฮะ <laughs> ก็คนปกติก็เรียกเค็มมาแหละเค็มปีเลย โอ้ be happy ฟิล์มไม่แย่โหมีลายข้างหลังแย่ละอันเนี้ย ใส่วีว่าอันนี้ซื้อได้ในร้านค้าแคสนะครับยัดสีดำ2กระป๋อง โอเคขออนุญาตเคลียร์ของนะครับ จะเคลียร์ไหมหรือจะเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเหรอไม่ต้องเก็บหรอก โยนเลย มาครับมาต่อกันเลยหลังจากเคลียร์ของแล้วนะฮะ ไปอีก50ลูก ขอโทษนะครับเมื่อกี้บอกว่า100ลูก50ลูกเอง เราจะต้องเปิดแบบล็อกหลอกนะฮะแล้วอย่าเปิดแบบรัวๆเราต้องเปิดแบบรัวๆแต่สลับไปสลับมาหลอกครับเรามี5อันไง มีตั้ง50ลูกอุ้ย เรนโบว์27ถ้า GT 13แตกที่ผม คงมีคนกรี๊ด <laughs> มาขอให้มันไปลงที่ผู้เล่นแล้วกันนะอย่าออก ID นี้เลย มา ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเปลือยๆเปลือยๆเปลือยๆไปเลย ป้าบไปต่อครับเราจะเปิดแบบไม่หยุดยั้งนะฮะ เพื่อแบบ ให้ระบบมัน หลงทาง เอ้ย โหรอบนี้ที่รีท่อมาอย่างเยอะเลยอะ รอบที่แล้วเน้นเครื่องตีบวก รอบนี้เน้นท่อ ไอ้รอบที่แล้วเน้นใบคูณด้วยอุ้ยเริ่มมีกล่อง3กล่อง3เริ่มมาอันเนี้ยพอมีราคาทุกอย่างนะครับติดอย่างเดียวพวกของตกแต่งอะถ้ามันไม่ใช่ของแรมันก็ไม่มีราคาเลย ใบคูณก็ยังขายได้อยู่ รูมาแบตเตอรี่แหละ เฮ้ยยาง ลายเรนโบว์27เหรอลายคุมทั้งคันป่ะเปลี่ยนสีไม่ได้ ขออนุญาตดูนะฮะ อุ้ย อ่ะใครว่าสวยตามนั้นเลยนะฮะ โอ้คุมทั้งคันด้วยเป็นโคโดใหม่ โคโด27 Raycity 27โอ้แต่ลายนี่ยังฟุ้งเลยอะ สงสัยต้องหาอะไรมาปิดซะหน่อย ใส่ปิดท้ายปิดหลังคาปิดหน้าปิดทุกอย่าง ไม่ต้องใส่ดีกว่า <laughs> โอเคลายมันก็โอเคแหละไปต่อฮะ ถ้าเจอของแปลกๆอย่างนี้ผมจะถึงจะใส่ดูนะพวกล้อพวกอะไรถ้าอันนี้ผมก็จะพยายามใส่ดูเหมือนกันนะ เราไม่รู้ว่ามันไปถูกจริตใครไงถ้าไปถูกจริตใครสักคนเขาก็อาจจะสนใจอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่มีอะไรเลย snowflake เนี่ย หลังคาที่ดูน่าตื่นเต้นก็น่าจะเป็นของหลังคานกกาเหว่า ไปต่อครับไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่ออุ้ย ของดีปะเนี่ย ของดีปะเนี่ย มา ไปต่ออีก9 เมตรสุดท้าย Lost Way อ่ะนี่ป้ายสวยรู้เลย เขียนชัดๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ป้ายสวย โอ้โหรอบนี้กล่อง3มาอย่างเยอะเลย อุ้ย Lost Way เดี๋ยวขอดูป้ายหน่อยนะผมว่าป้ายสวยแน่เลย ป้ายน่าจะสวยอะ Lost Way อะ อุ้ยได้อยู่ หลงทาง ใช่ไหม Lost Way หลงทาง แต่มันสวยนะแอบสวยเนี่ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ทีนี้ลาย military เหรอ อันนี้ไม่รู้มีในช็อปไหมแต่เปลี่ยนสีไม่ได้ คุมทั้งคันโคโดแต่เป็นลายทหาร เผื่อใครอยากได้ลายรถทหารนะฮะ หาได้เลยนะครับที่แคปซูลนี้นะฮะโคโดโมะเวอร์ชันทหาร เด่นๆเลย สวยดีนะถ้าใครจะทำรถทรงแบบรถทหารอย่างเงี้ย ก็แบบมีรถแบบเมืองซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่แย่นะ อ่ะ มาดูว่า50ลูกรอบนี้ได้อะไรกันบ้างนะฮะจะพยายามดึงของไว้นะ ยัดๆรวมๆกันไว้ให้ได้เยอะที่สุด ชุบป้าย Lost Way สวยอ่ะสงสัยต้องเปิดเองบ้างแล้ว <laughs> โอเค ไปเอามาอีก11ลูกเราจะมาเปิด11ลูกแยกนะฮะ ไม่เข้าคอนเซปต์100กับอีก11ลูก ไป550,000ต้องมาสิทำไมมันไม่มา อุ๊ยโทษมือลั่นไปโดนอุ๊ยเจอล้อแปลก อ้าวไม่แปลกละซ้ำ ไม่แปลกแล้วถ้ามันซ้ำอะ ไป อุ้ยหัวใหม่ อุ้ยลายใหม่ มาใหม่เรื่อยๆเลยของใหม่ๆหมดแคปแล้วมั้งเนี่ย เหลือลายหลักลายเดียว นี่ผมเปิดล่อขนาดนี้ต้องมาแล้วนะ ขอดูหลังคาหน่อยนะเอา อ๋อไม่มีอะไร แค่นี้ ล้อล่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยสายล้อเงิน เฮ้ยสวยอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สายล้อเงิน ลาย โอ้ยไม่ใช่ลายคุมเดี๋ยวนะ อ๋อเป็นแค่ลายข้างรถมีแค่ตรงนี้กับตรงนี้ ใส่สีได้ไหม สามารถเปลี่ยนสีได้โอเค ประมาณนี้11ลูกขออนุญาตเคลียร์ของนะฮะ มากลับมากันต่อนะฮะกับอีก100ลูกนะฮะ เราจะไปกันยับยับ มา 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 มันต้องมาใน11ลูกสุดท้ายแน่นอนเลยผมคิดของผมเอง อุ้ย ลายแปลกอีกแล้วอ๋อเพกาซัสเคยเห็นแล้ว แสดงว่าเปิดได้จากแคปนี้แล้วคนก็ยังหาอยู่นกมา นี่นกมา2ตัวแล้วนะ มาหน่อย อันนี้เห็นแล้ว โอ้ฟิล์ม มีฟิล์มอะฟิล์มมันใหม่เดี๋ยวนะ อุ๊ปส์ ฟิล์มแบบอุ๊ปส์ จะมีลายใช่ไหม Racer Pegasus เราต้องใส่สีอันนี้เรามันเป็นสีขาว แต่ก็น่าจะเป็นลายเค็มแหละดูจากทรง แต่ลาย rainbow นี่ก็สวยดีนะแต่ติดอย่างเดียวมัน rainbow rainbow อุ้ย TPL อุ้ยได้2อัน มา มันต้องมา อีกสักอันนะ อีกสักอัน10 ล้านก็ไม่มาอุ้ยป้ายทะเบียน เอาละพวกป้ายทะเบียนแปลกๆนี้สวยแน่เลย337 337เฮ้ยสวยอยู่ Talk Play Love ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ป้ายเนี่ยเก็บ <laughs> ป้ายนี่เก็บไว้แต่งรถเลย สวยสวยสวย ของแต่งรถเริ่มมาแล้วอะ รอบแรกเน้นใบคูณ รอบสองเน้นกล่องสามกล่องสามเอาไอ้กล่องอะไรนะ กันตอนบวก6อะ ขึ้นบวก6อุ้ย5 ล้านมาเลย อุ้ย10 ล้านมาเร็ว ขอรวบรวมใบคูณสักนิดนึง เปิดเล่นไปแล้วด้วยเอา กล่องตีบวกไม่ค่อยมาเลยนะรอบนี้ ไม่เป็นไร เปลี่ยนของบ้างก็ได้ มา ผมว่าผมน่าจะเปิดได้ทุกอย่างในแคปซูลแล้วล่ะ ยกเว้นอย่างเดียวเลยลาย GT13 อยู่ไหน เราต้องตามล่าลาย GT13 ให้เจอ มา5 ล้านมา เงินไม่ใช่ปัญหา เราอยากได้ลาย เราอยากได้ลายไง แล้วไม่ได้ไง50 ลูกแรก ยังไง ยังไง มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วป่ะ มาดูตรงล้อหน่อย นี่สีอย่างนี้เลย T37 Dark Wolf อะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้เลย แต่มันจะสีออกส้มกว่านี้หน่อย มันจะชัดกว่านี้หน่อยสี โอ้โหได้แต่ของแบบนี้มา แย่ละ ของแต่งรถล้วนที่ไม่พอ อีกลูก โอเค กล่องตีบวกมาแล้ว ขออนุญาตเคลียร์ของสักครู่นะฮะ ไปต่อ มา ล้อเดิม โอเค เราต้องเน้นรัวฮะ อุ้ย safety siren หวอเหมือนกัน แต่ไม่ได้แพง ใครแบบพวกเจอว่าหวอ safety แบบนี้นะ มันจะมีไฟวิ่งไปวิ่งมาระหว่างหวอ มันก็จะเหลือง แล้วก็เป็นเหมือนฟ้าๆแล้วก็เหลือง สลับไปสลับมา ต้องรอเปิดได้แบตเตอรี่ก่อน ทีนี้เราไม่หาละลาย เราหาแบตเตอรี่มาใส่อันนี้ดีกว่า <laughs> เอาแบตเตอรี่มาใส่อันนี้ดีกว่ามา ต้องมา ต้องมา โอ้โห จุกจุก จุกจุกโอ้โหรีที่รีเครื่องรีท่อมาเป็นล้านเลยมั้ง เร็ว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 ของ ต้องหลอกล่อเราต้องหลอกล่อ ต้องหลอกล่อหลบแบบดิจิตอล ไปครับ3ลูก ป้าบอุ้ยฟิล์มใหม่ ได้เจอของใหม่สักที ป้าบ เอาอย่างเรื่อง ยอดไปเลยเก็บของแป๊บหนึ่งนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ต่อเนื่อง ป้าบ เรนโบว์ออกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูฟิล์ม ขอแบตเตอรี่อันหนึ่งได้ไหมอะตอนนี้ <laughs> ไม่เอาละลาย ที่อย่างเงี้ยเราขอได้ ไม่เป็นไรฮะกับลาย GT อ่ะไม่โหฮะ ไหนขอดูฟิล์มหน่อยเผื่อใส่สีสวย ไซเฮด แล้วแต่ชอบแล้วแต่แซบ โอ้โหย ใบฟิล์มเขียวเหมือนเดิม จะหมดแล้วนะอีก100 ลูกอ่ะ จะหมดแล้วนะ ปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป ขอร้องล่ะ ให้ฉันได้ ได้ก็ดีกับคอนเทนต์แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้ออกไง <laughs> เพราะตอนนี้ก็นัดกันหลายคนอยู่ว่าจะเปิด <laughs> ลายมันสวย <laughs> จะหาเติมเปิดในดีตัวเองเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย เอ้ย10 ล้านป่ะ เอาเรื่อง แอมอยู่3 ลูกสุดท้าย ช้าๆหน่อยช้าๆให้มันหมุนก่อนให้มันหมุนก่อนให้มันเขย่าก่อนเขย่า <laughs> น่าจะได้แล้วแหละมาลูกนี้แหละออกละออกเลยออกเลย ออกฟิล์ม <laughs> Smile happy คุ้นๆ เนี่ย be happy ได้ละได้ละ โอเคครับเคลียร์ของนะฮะ ได้เวลาแห่งการยอมรับความจริง11ลูกสุดท้ายเปิดล่อไป1ป้าบ 100,000 นะฮะทีนี้ ต้องหยิบมาเขย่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 าสูตรใครนะผมเอามานะ เอ้ยเขย่าเขย่า2ทีเขย่าเบาๆพอ คลิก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  เขย่าคลิกคลิกคลิก ตั้มเขย่าคลิกคลิกคลิก มา <laughs> ความเชื่อนี่นะ มา โอ้ยออกยักษ์จริงแสดงว่าของโคตรแร ว่าอร่อย เปิดให้ระบบมันงง ระบบบอกไม่งง สองลูกสองลูก อี โอ้โห ดึงก่อนครับต้องดึงของละงานนี้ต้องดึงของละ ใส่นี่นะใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่อย่าหลบดิใส่เข้าไป ใส่แล้วมาลูกสุดท้ายได้เวลา หรือเปล่าเอ้ยบัตรคูณ2จุกจุกเลยจุกจุกเลยประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ แคปทั้งหมด222ลูกกับลาย GT13 นะฮะอย่างหนึ่งที่จะรีวิวนอกจากแต่งใส่ F22 สวยแล้วนะฮะก็ลองใส่เจ้าตัวเซต ES รายเดือนซึ่งเซตนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับย้ำว่าเซตนี้ก็ไม่มีอีกแล้วเหมือนกันนะ F22 จะได้จากงานแชมป์เท่านั้นนะ พวกงานกลางปีแบบแข่งประจำปีอย่างเงี้ยถึงจะได้ต้องเป็นแชมป์ส่วน เจ้าเซตนี้คือเซต ES ใหม่นะครับที่มีอยู่แค่4ชิ้นเท่านั้นนะจ๊ะ4เซตนี้นอกน่าจะขายประมาณ200กว่าบาทประมาณนี้มา เดี๋ยวผมจะแต่งอันนี้กับลาย GT13 เพราะว่าผมว่ามันก็สวยดีนะ อันนี้สามารถซื้อได้ในช็อปเหมือนกันครับไฟหน้า F33 และไฟท้ายโบนนะฮะ ไฟท้ายเบลส์ไม่ใช่โบน เราจะอารมณ์เหมือนถอด F22 ออก8ชิ้นเลย นี่เซ็ตรถมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูดีนะแล้วก็อยู่กับลาย13ได้ด้วย เพราะลาย13เหมาะกับเซ็ตเล็กผมว่า สำหรับใครที่ชอบแลมโบท่อเดียวท่อตรง ว่าเซ็ตมันก็สวยนะเนี่ย แต่ที่ใส่ปีกอันนี้เพราะว่าผมว่ามันสวยดีไง นี่ไง อย่างที่ สไตล์ไหนก็ได้นะฮะปัญหาคือลายฮะ <laughs> แต่งรถไม่เท่าไหร่ปัญหาคือลายมากกว่า ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันตั้งแต่แรกจนจบนะครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ อยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนอยากให้ทำเปิดแบบไหนบอกได้นะจ๊ะ ฮะ ดั้งเดิมเรามี 917M นะฮะตอนนี้เรามี 1,189M ก็ตีประมาณว่าสัก 200M น่าจะใช่อยู่น่าจะได้อยู่สัก 200M ประมาณนั้นสำหรับเจ้าเรื่อง M นะ200 ลูกได้ 200M โดยเฉลี่ย โอเค อ๋อที่บอกว่าแคปลูกหนึ่งมี 200M คือต้องเปิด 200 ลูก <laughs> หยอกหยอกหยอก